เรื่องสิวผดที่บนหน้าผากครับต้องทำไงบ้างเพราะชอบขึ้นบนหน้าผากมากเลยครับ
ผดสิวผื่นชอบขึ้นหน้าผากตลอดเลยไม่หายสักทีเนาะเดี๋ยวนี้จะจัดการทำความสะอาดแล้วก็เคลียร์สิวให้ อย่างที่บอกคือการเคลียร์สิวเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเนาะถ้าจะแก้ที่ต้นเหตุก็คือว่าจะแก้ที่ต้นเหตุบริเวณหน้าผากเนี่ยก็คือเราเครียดกังวลนอนดึกใช่ไหมเอ่ย
ครับ ใช่ฮะ
อ่าอันนี้คือต้นเหตุเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาแก้ที่ต้นเหตุ เราต้องกัดจัดการความเครียดกังวลนอนดึกของเรา ถ้าวันนี้เราเคลียร์สิวออกไปแล้ว สิวหายแล้ว แต่ถ้าเรายังกลับไปเครียดกังวลนอนดึกอยู่ สิวผดสิวผื่นที่หน้าผากมันก็ยังจะขึ้นตลอด
อืม
เนาะวิธีการแก้ความเครียดกังวลนอนดึกก็คือ เราต้องหากิจกรรมอะไรทำเพื่อลดความเครียด ออกกำลังกายไหมฟังเพลงหรือ
อ่าครับ
ดูหนังอะไรที่มันตลกตลกเพื่อผ่อนคลายลดความเครียด แล้วก็จัดการการนอนของเราปกตินอนดึกไหมครับ
อ๋อก็นอนเช้าเลยดีกว่าครับ
นอนเช้าเลย <laughs> ก็ก็ไม่แปลกเลยที่สิวผดสิวผื่นจะยังขึ้นอยู่ตลอดเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดการได้เนาะนอนให้ตรงเวลาขึ้น
ครับ
แล้วก็ต้องสม่ำเสมอนะ เช้านี่กี่โมงลูก
ก็ตีห้าหกโมงเลยครับ
ตีห้าหกโมงเลยแต่แล้วตื่นกี่โมงอะ
ใช่ฮะ ตื่นก็แบบเที่ยงไม่ก็สิบเอ็ดโมงครับ
อ๋อโอเค ก็ลองถ้าทำให้เป็นทุกวันก็ได้อยู่นะ หมายถึงว่าถ้าจะนอนตีห้าแล้วตื่นเที่ยงทุกวัน คืออย่างน้อยให้ร่างกายมันได้นอนแบบสม่ำเสมอแล้วให้เราได้หลับลึกเนี่ยแต่จริงๆ growth hormone มันจะออกมาช่วงสี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง
อืมครับ
เนาะมันเป็น growth แห่งความฉลาดแล้วก็อ่อนเยาว์ด้วย วันนี้กลับไปเครียดกังวลนอนดึกหาวิธีจัดการลดความเครียดกังวลนอนดึกลงแล้วสิวผดสิวผื่นที่หน้าผากมันจะไม่ค่อยขึ้น
ได้ครับ โอเคครับ
แล้วถ้าเวลามันขึ้นมันก็ต้องคอยมาเคลียร์สิวออกอยู่แบบเนี้ย
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดจุดๆนี้นะ